โครงการรวมน้ำใจบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เป็นหนึ่งในสิบโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่รัฐบาลจัดขึ้น เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสนองแนวพระราชดำริและพระบรมราโชบาย เกี่ยวกับการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายประเทศทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยต้องประสบภาวะขาดแคลนโลหิตครั้งใหญ่ ส่งผลให้ต้องเลื่อนการผ่าตัดหรือชะลอการรักษาผู้ป่วยออกไปอย่างไม่มีกำหนด ขณะที่ปัจจุบันความต้องการโลหิตของโรงพยาบาลกว่า สามร้อยสี่สิบ แห่งทั่วประเทศ เฉลี่ยวันละ แปดพัน ยูนิต แต่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย สามารถจ่ายโลหิตให้ได้เฉลี่ยวันละ สองพันสามร้อย ยูนิตเท่านั้น ประกอบกับผู้บริจาคโลหิตมีจำนวนลดลงอย่างมาก ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยโรคเลือด ผู้ป่วยผ่าตัด ผู้ป่วยมะเร็ง และผู้ป่วยอุบัติเหตุ ที่จำเป็นต้องใช้โลหิตในการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน รัฐบาลจึงร่วมกับภาคส่วนต่างๆ จัดโครงการรวมน้ำใจบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาขาดแคลนโลหิตสำรองของสภากาชาดไทย รวมถึงสร้างจิตสำนึก การทำความดีด้วยหัวใจ ให้ประชาชนมีจิตสำนึกสาธารณะ รู้จักการเป็นผู้ให้ ช่วยเหลือสังคม ด้วยการบริจาคโลหิต ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นหน่วยงานกลางในการประสาน รวบรวมข้อมูลการจัดกิจกรรม จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลนี้โดยพร้อมเพรียงกัน